สวัสดีปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ในคลิปนี้ไหนๆเป็นปีใหม่ละ พี่หาวขอมอบคลิปนี้เป็นของขวัญปีใหม่จากพี่หาวแล้วกันนะครับ อาจจะไม่ใช่ของขวัญที่ยิ่งใหญ่อะไรนะครับ แต่ว่าพี่หาวคิดว่าถ้าใครได้ลองใช้เนี่ย น่าจะชอบแล้วก็ ช่วยงานได้เยอะนะ ทั้งในชีวิตประจำวันหรือต่างๆนานา แล้วก็ในหน้าที่การงานอะไรก็ยังทำได้นะครับ อย่างพี่หาวเนี่ยเอามาใช้ประกอบนู่นประกอบนี่ได้เยอะแยะมากมายเลย ตัวนี้นะครับจะเป็น ตัวแอปที่เรียกว่า Adobe Shape แต่เวลาที่เราจะใช้งานกับมันเนี่ยนะครับ เราจะต้อง เอ่อมี Account ของ Adobe CC อยู่นะครับ เพื่อที่จะซิงค์ สิ่งที่เราทำเนี่ยเข้าไปกับ ตัว Cloud ของ Adobe นะครับ แล้วก็ ซิงค์กลับมาใช้งานใน Photoshop ใน Illustrator หรืออะไรต่างๆนานานะครับ ตัวนี้เป็นแอปยังไงนะ เท้าความนิดนึง พี่หาวเนี่ยชอบถ่ายรูป แล้วก็ชอบวาดรูปด้วย แต่วาดรูปเนี่ยวาดไม่เก่งสักทีนะครับ วาดกระยึกกระยืออะไรติงต้องอะไรได้ แต่ว่าเอาเป็นชิ้นเป็นอันเนี่ยไม่ค่อย work นะครับ ทีนี้พี่หาวก็มีความคิดว่า เอ๊ะ ถ้าเราถ่ายรูปมา แล้วให้ซอฟต์แวร์เนี่ยมัน มัน generate เป็นลายทรงลายเส้นอะไรได้ก็น่าจะดี ซึ่งมันก็มีอยู่นะ แต่ว่ามันไม่ค่อยสะดวก เพราะบางทีเราออกไปข้างนอกนะ เราอยาก เราเห็นอะไรบางอย่างเนี่ย แล้วเราอยากจะสเก็ตเอาไว้เนี่ย มัน มันไม่ได้นะครับ เอ่อ กลับมาถ่ายรูปกลับมามานั่งสเก็ตในนั้นก็ไม่สนุกละนะครับ อยากให้เห็นตรงนั้นและหน้างานเลยนะ ตอนนี้ทำได้แล้วนะ แล้วก็ทำได้ดีด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ถ้าใครมีสมาร์ทโฟนก็ไปโหลดแอป นะพี่เอาให้ดูนี้นะครับ มันชื่อ Adobe Shape นะครับ Adobe Shape นะ เป็นแอปของ Adobe นะครับ เป็นแอปฟรีนะนะ ทีนี้หลักการทำงานมันทำงานไงนะ เวลาที่เราไปเห็นอะไร อย่างเช่น อ่ะ ตอนนี้พี่เอาเห็นกล้องตัวนี้นะครับ เอ้ย work เลยนะ หน้าสเก็ตเก็บเอาไว้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นลายเส้น เป็นแบบเป็น Illust นะครับ พี่เอาก็สามารถที่จะถ่ายรูปมันเก็บไว้ได้นะ เราเลือกคาเมราก็ได้นะ เลือกคาเมราตรงนี้ อ่า เสร็จแล้วเห็นไหมครับ มันจะขึ้นเป็นลายเส้นให้ เป็นตีกรอบให้เนี่ย กึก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 นะ แล้วเราสามารถเลือกได้นะครับ ว่าเราจะเอาลายเส้นเนี่ยเข้มมากน้อยแค่ไหน เอ้ย โทษที เอาใหม่ พอดี อ่ะ ใช้นิ้วนี้แล้วกันนะครับ เนี่ย จะเอาละเอียดแค่ไหนทำได้นะ เลื่อนจากตรงนี้ อืม หรือจะเอา contrast มากน้อยแค่ไหนก็ทำได้นะ อ่ะ พอเสร็จแล้วทำไง เราก็กดถ่าย ชึบ นะ มันก็จะบันทึกเอาไว้นะครับ ทีนี้บันทึกเอาไว้ลายเส้นบางอย่างเราไม่ต้องการ อย่างเช่นเส้นข้างหลังหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราสามารถลบหรือบวกได้ อันนี้ลบอยู่นะ ลบอยู่ตรงนี้ นี่ลบอยู่ เราก็ถูถูไปมันก็จะลบ เห็นไหม มันกลายเป็นเส้นสีขาวแล้ว แสดงว่าเราไม่ต้องการตรงนั้นนะครับ หรือเราจะบวกเข้าไป อ่า เราจะบวกเข้าไป กลับคืนไป ก็ทำได้นะครับ อ่า มาอย่างนี้ละ เนาะ ง่ายดี อ่ะ ลบออกแล้วกัน เดี๋ยวพี่เอาลบออกแล้วกัน ไอ้เส้นพวกเนี้ยสีขาวๆเนี่ย พี่เอาไม่ต้องการ พี่เอาต้องการเฉพาะตัวกล้องนะ โอ้อันนี้ อันนี้มันติดตัวกล้องไปด้วย เดี๋ยวบวกแล้วกันนะกลับเข้ามา เดี๋ยวค่อยไปลบในซอฟต์แวร์ อ่า อึ๊บ อ่ะประมาณนี้แล้วกันอ่ะนิดๆหน่อยๆนะครับ พี่เอากดโอเค จึ๊บ นะ มันก็จะค่อยๆร่างเส้นให้ เออ <laughs> ดูดิ เนี่ยมันค่อยๆ generate ให้เห็นไหม เป็นรูปทรงเลยนะ แล้วก็ไปใช้งานได้นะครับ เนี่ยเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ตั้งชื่อมัน อ่า อยากตั้งชื่อว่ามิโนต้าแล้วกัน นะครับ รูปกล้องกดดัน จึ๊บ เราก็จะได้รูปที่เซฟ เก็บไว้เป็นหลายเส้นนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ เราทำเป็น library อย่างเงี้ยเยอะแยะมากมายนี่รูปบะหมี่นี่รูปแป้งจี่นะครับ หรือเราจะเอามาจากรูปถ่ายก็ได้นะ เราเลือก Camera Roll นะ รูปที่เราเคยถ่ายเอาไว้ My Photo Stream เงี้ย อย่างเป็นรูปอะไรดี เลือกเลือกให้มันดู ชัดเจนหน่อย เอารูปอาหารนี้แล้วกันนะ เราก็เลือกเนี้ยนะครับ เห็นไหม มันก็ทำเป็นลายเส้นไว้ให้ได้ กดจึ้ง มันก็ถ่ายนะ แล้วก็เป็นรูปอาหารที่เราต้องการ แต่เท่าที่ลองนะครับ ถ้าเป็นรูปที่เราที่เราถ่ายเองตอนนั้นนะมันจะมองเห็นเส้นอะไรได้ชัดเจนกว่านะครับ ง่ายกว่านะ นี่ครับปุ๊บมันก็จะ generate ตึ๊ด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  ทีนี้เราจะเอามันไปใช้งานยังไงนะครับ อันนี้เนี่ยเราจะต้องลง library ของตัวอ่าตัวนี้ไม่เอาเป็น V แล้วกันง่ายๆนะ กึ๊บ เราต้องมี library ของตัว Adobe CC นะครับ เรากลับเอาเนี้ยไปเปิดใน Photoshop นะอ่ะเดี๋ยวลองดูเลย เดี๋ยวเราเปิด Photoshop ขึ้นมานะ จึงอ่า ทีนี้เราจะเห็นนะครับเนี่ยมันมี library ตรงนี้ขึ้นมา ถ้าใครไม่มีนะครับให้เลือกนี้ เลือก Windows Library ตรงนี้นะครับ ถ้าเราลง Creative Cloud นะ แล้วก็อย่าลืมลงไอ้ตัวนี้ พี่เอาให้ดูนิดนึง ก็คือตัว Extension Manager นะให้ลงก่อนนะครับ มันจะอยู่ข้างล่างเนี่ย install ไปนะ ทีนี้พอมันขึ้นมาปุ๊บได้ละ Library เราจะเห็นมีเยอะแยะเลยเนาะ ตึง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 นะวางไป เราลองสร้างไฟล์ขึ้นมาอันหนึ่ง ใหม่ๆขึ้นมาอันหนึ่งตรงนี้ก็ได้นะครับปุ๊บขึ้นมา จากนั้นนะครับเราก็ไปเอาสิ่งที่อยู่ใน Library นะครับ ที่เราเพิ่งทำงานไปเนี่ยนะครับ ดึงออกมาเอาอันนี้มิโนต้านะครับ พอลากมาวางเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเวกเตอร์นะ มันจะเป็นเหมือนเวกเตอร์เอา edit transform rotate จุ๊บ เห็นไหม เอามาใช้งานได้เลย อืม เนี่ย จึ๊บ จะย่อขยายอะไรก็ได้นะครับ เพราะมันเป็นเวกเตอร์นะ มันเป็นเวกเตอร์นะครับ ปึ๊บ นะ อ่า แล้วก็จะไปลบไปอะไรก็อาจจะต้องทำให้มันเป็น เหมือนกับตัว เป็นพิกเซลเป็น raster ก่อนนะครับ ถ้าเกิดเราอยากจะลบจะอะไร หรือว่าถ้าเกิดเราอยากไปแก้ไขอะไร จะแก้ไขเป็นเวกเตอร์ก็ได้นะครับ ก็เข้าไปในอีลง erase ก็ก็ทำได้ แต่นี้พี่หาวทำใน Photoshop แต่เท่านี้เนี่ยเราก็สามารถเอาไปใช้งานได้แล้วนะ เอาไปทำงานนู่นนี่นั่นได้ตลอดเวลา หรือจะเอามาใช้อีกอ่ะอย่างเช่นรูป รูปบะหมี่รูปนี้นะ นี่ถ่ายจากรูปบะหมี่เลยนะครับ แล้วก็เอามาจึ๊บอ่านี่รูปบะหมี่นะนะ อ้วนเลย แล้วก็อันนี้รูปแป้งจี อ่ะเดี๋ยวอันนี้ก่อน อ่านี่รูปแป้งจี จึงเดี๋ยวปิดรูปบะหมี่นิดนึง edit transform ปุ๊บอ่า ปิดรูปแป้งจีนิดนึงนะไอ้บะหมี่นิดนึง เนี่ยรูปแป้งจีที่ถ่ายมา เห็นไหม นะ ง่ายเลย แล้วก็ไม่ต้องเหนื่อยอะไรด้วย ไม่ต้องไปนั่งสกงสเก็ต แค่นี้มันก็ทำงานอะไรได้เยอะแยะมากมายแล้วนะครับ เอาไปประกอบนู่นประกอบนี่ หรืออย่างบางทีเนี่ย พี่หาวทำเว็บ สมมุติอ่าทำเว็บแล้วมีรีวิวของต้องการแบบเป็นลายกราฟงกราฟิกนะครับอ่าอย่างอันนี้ถ่ายตัว Apo จี วัน เห็นไหม อ่าตัวที่เป็น Sound Interface ที่พี่หาวใช้นะครับเนี่ย เราก็วางเนี้ยเข้ามาใช้งานได้ละ จริง เห็นนะนะโอ้ยทำได้ตั้งเยอะแยะมากมายที่ แล้วแต่เราจะเอาไป ใช้งานกับเรื่องอะไร ซึ่งตรงนี้เนี่ยพี่หาวคิดว่ามันมีประโยชน์นะครับ เอาไประบายสีต่ออะไรก็ได้นะ หลายๆคนน่าจะชอบแล้วก็สนุก ก็เลยขอมอบคลิปนี้ให้เป็นของขวัญปีใหม่เล็กๆน้อยๆจากพี่หาวแล้วกันนะครับ เป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆอาจจะไม่ได้เชิงวิชาการมาก แต่ว่าก็ มันเอาไปใช้ประโยชน์ได้แหละ ทั้งในชีวิตจริง แล้วก็ในการทำงานอย่างที่พี่หาวได้บอกไปแล้ว